ตัวนี้สั่งมาสั่งอะไรมาทำทั้งมาจากลาซาด้านะครับเบอร์148นะครับพอดีร้านที่ซื้อประจำเบอร์150ยาสบขาดตลาดไม่มีแล้วเบอร์1 4อยี่วันนี้ฮีเตอร์ตัวนี้เราจะมสาส่ตแรกแล้วก็ขายนอกออก คันนรถเขาหลมวมก่อนนะครับคันนรถเขาหลมวมแล้วก็จับตัวนี้เตร์จับให้เข้ากีนะครับาได้กีบแล้วเราก็ล็อกน็อตให้แน่นเลยคันน็อตให้แน่น ให้สนิทแน่นเลยแน่นๆให้กระชับเพราะว่าความร้อนตัวนิเกร์จะได้แผ่ตอนน้อนจะได้แผ่เข้าตัวหม้อสแตนเลสหม้อต้มสแตนเลสเเช็คดูนะครับว่ามันแน่นสนิท เดี๋ยวก็ตัวนี้ก็จะเป็นลายกับนิลตัน Newton. ตัวนี้ก็ไนี้ตัวนี้เป็นนิวตันตัวนี้เป็นลายนะครับไฟเข้าไฟเข้าเตอร์โมสั่นนะครับในแขงนี่เขาเขียนลายมิลตันก็าเจอลายไฟเข้าตัวนี้ไฟเข้าไฟตัวนี้ไฟเข้าเทอร์โมนะเ,เ,เ,เทอร์โมสั่ตัวนี้ผ่านเทอร์โมสัอ่นอกมา เข้ากดลดความร้อนกดลดความร้อนอปูตัวนี้นะครับออกจากเท่าน้ำสานีาเข้ากดลดความร้อนออกลดความร้อนถึงนี้ต้นงนี่เป็นนึ่ต้นนี่เป็นนึ่งต้นแต่ที่อะไรที่ซื้อมาสีสีมันจะไม่ตรงกันสีของสายไฟจะไม่ตรงกันแต่ในในในฐานะที่เราเป็นช่างในฐานะที่เราเป็นช่างเราไล่วงจรได้เราก็จะไล่วงจรอนี้ลายนึ่ต้นตัวนี้คือตัวอุดกดลดอุดนั่นเองกดลดอุน ทำไมจะรู้ว่าตัวไหนกดลวดหุ่นเราจะรู้ได้ไงวะตัวนี้สมบูรณ์เราแตะผู้นี้กดลวดหุ่นจะมีความต้านทานสูงแล้วกดลวดความร้อนจะมีความต้านทานต่ำอยู่นะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะวัดกด,ดลวดหุ่นดูก่อนนะดกนนะดลวดอุ่นความต้านทานสูงจุดห้าเก้าเก้าโอห์มรัตวมต้านทานสูงนะคือมันยุบหุ่น ความต้านทานสูงทําให้ไฟไฟจ่ายไปน้อยนะครับมีความต้านทานไฟสูงไฟจ่ายไปน้อยมันถือเป็นอุดน,นะครับเดี๋ยวไปดูขดรวดต้มนี่ขดรวดต้มมีความต้านทานจุดศูนย์เจ็ดสี่จุดศูนย์เจ็ดสามเองจุดศูนย์เจ็ดสามโอห์มแล้วมิเตอร์ร้องเลยแทบแทบไฟแทบจะผ่านไปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีความต้านทานต่ำเพราะว่ามันเป็นขดลวดความร้อนมันจะมีความความต้านทานของตัวมันเองนะครับ ก็คือเราก็จะรู้ว่าคู่นี้เป็นตัวต้มขดลวดต้มวันนี้คือขนลวดอุดเ,เดี๋ยวเราเริ่มประกอบเลย ใสนนะ่ส,ส,ดนนะสดนนีดินครับเขียวงนะใส่ดิแล้วก็มีพวปัดน่ครับแดงเหมือนกันะครับลายก็ อันนี้นเลยนะโอเคอันน่นเร็จวเราก็ใส่ใส่ปักใส่ใส่ไปมีมลายแล้วใส่ตัวยึดใส่บน ล็อกสายเทอจมูกสั้นไม่ใช่ล็อกสายเทอจมูกฟิวนะไม่ใช่เคลื่องโอเคใส่ที่บอนเดี๋ยวเราก็ประกอบตัวถานได้เลยประกอบฐานต้องใช้ไขควงกันนะนะเข้าไปเลยเดี๋ยวปันหะา มันก็จะหมุนได้แนสะดงได้เดี๋ยวเรามาทดลองต้มดูเลยครับเดี๋ยวน,นั่งก่อัสีแดงเลยนะไฟแดงขึ้นแล้วครับเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ครับไฟสีแดงขึ้นแล้วครับสถานะต้ม นี่น้ำเดือดสุดๆแล้วนะครับน้ำเดือดปุดๆจนที่แล้วตัดแล้วนะครับเดือดเสร็จแล้วตัดจากไฟแดงดับไปแล้วมาขึ้นเป็นไฟเขียวนะครับขึ้นเป็นไฟวอมนะครับนี่นะครับไฟเขียวไฟวอมขึ้นแล้วครับ ไฟแดงดับไปแล้วนะครับไฟบอมก็ครับโอเคแค่นี้นะนะครับซ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ f อทุกท่านครับสวัสดีครับ